สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Coin Master นะครับผม เกมทำลายล้างเพื่อนนะครับผมหมั่นไส้ใครก็โจมตีหมู่บ้านเขาได้นะครับ หรือขโมยเงินเขาได้ด้วยนะครับผม เป็นเกมสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะ สร้างบ้านเพื่อผ่านไปของเกาะแต่ละเกาะนะครับผม ไม่ได้สร้างนั่นเองไม่มีเงินนะครับผม อันนี้จะเป็นหมู่ จะบอกรีวิวนะ สั้นๆเลยนะครับผม อันนี้เป็น วันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราหมุนได้ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ อ่ารับเงินนะ แต่อันนี้ผมหมุนไปแล้วนะครับผม อันนี้ต้องเติมเงินนะครับ ถึงจะหมุนได้นะครับผม หนึ่งวันกดได้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วตัวเนี้ยจะเป็นสล็อต เอาไว้หมุนว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรนะครับเพื่อนๆ ก็คือต้องได้หน้าตาเหมือนกันสามอัน นะอ่าผมจะกดให้ดูครับ อันนี้เป็นเดิมพันนะครับ ที่เราจะได้ของรางวัลนะครับผม ตอนนี้ผมกดคูณให้เพื่อนๆยี่สิบเลยนะครับ จะได้เยอะนะครับ ผมจะหมุนให้ดูครับผม อ่า นี่คือผมจะได้ตัวปล้นนะครับผม ปล้นเขา ถ้าเราได้ปล้นเนี่ยจะขโมยเงินได้สามครั้งนะครับผม อ๋อ อันนี้ไม่ได้เงินนะครับ สี่ร้อยล้านครับเพื่อนๆ เป็นเศรษฐีเลยทีเดียวครับ แรกๆเนี่ยจะมีสปินนะครับ สปินนี่คือพลังงานของเรานะครับผม ได้เงินมาแล้วก็รีบสร้างครับ เดี๋ยวเราโดนปล้นครับ อืม สร้างอย่างนี้ครับผม ผมจะไล่จากของแพงก่อนนะครับ ไม่พ แล้วนะครับผม เพื่อนๆเห็นดาวไหมครับ สองพันหนึ่งร้อยแปด นะครับผมเป็นดาวที่สะสมไปเรื่อยๆนะครับว่าเราเล่นมาไกลขนาดไหนแล้วแล้วก็อันนี้เป็นโล่นะครับป้องกันการโจมตี เริ่มตอนแรกเนี่ยจะมีแค่สามโล่นะครับค่าโล่หมดเราก็จะโดนทำลายหมู่บ้านได้นะครับตรงนี้นะครับผม เขาเล่นไปไกลแล้วเนี่ยตอนนี้ก็โล่ผมมีห้าอันนะครับ เพราะสัตว์เลี้ยงผมมีตอนนี้นะมีสามตัว ตัวเกมให้มีแค่สามตัวนะครับ ตอนแรกจะอาจจะยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะแต่สัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆจะได้นะจะได้จิ้งจอกก่อน ลองมาก็จะเป็นตัวนี้ครับแรดครับ อันนี้เป็นเวลานับถอยหลังให้อาหารนะครับผม อันกลางเนี่ยไอจานรูปจานตัวเนี้ยผมยังไม่มีนะครับ เราก็ต้องหิวต่อไปครับ หรือถ้าเราจะกดเติมเงินซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับผมจะบอกความสามารถแต่ละตัว ตัวแรกจิ้งจอกเนี่ยเอาไว้ปล้นนะ จะได้คะแนนจากการปล้นเงินทองจากเพื่อนๆเนี่ยของเราเนี่ยจะได้เยอะขึ้น อ่าไทเกอร์นะครับหรือเสือเราพี่เสือเรานั่นเองก็คือเพิ่มเพิ่มคะแนนการโจมตี คือถ้าเราโจมตีหมู่บ้านเพื่อนๆได้เนี่ยเราจะได้เงินทองเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ตัวนี้นะเอาไว้ป้องกันนะครับผมเวลาเราที่โล่เราหมดหรือป้องกันการโจมตีจากคนที่โจมตีหมู่บ้านเรานะครับผม อันนี้ผมจะมาหมุนต่อ ไป สปินนะครับผม ได้สองร้อยเลยนะครับ กองยี่หู นี่ก็จะมีกล่องนะครับ มีสปินอีกแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้กันและกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันและกันนะครับผม ไปนะครับ ผมได้โล่นะครับผมแต่โล่ผมล้นแล้วนะครับผมไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนะครับผม อันนี้ค่าสปินเราหมดนะ เรามากดตรงนี้ครับของขวัญนะครับผม นี่จะมีเพื่อนส่งมาให้เรานะครับ หนึ่งวันทับหนึ่งร้อยสปินนะครับผมสามารถกดขอได้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะมีคนส่งเงินทองก็เหมือนกันครับ กดรับนะครับผมแล้วก็ส่งส่งไปให้เขานะครับเพื่อให้เขาส่งกลับมาให้เราอีกทีนะครับผม ได้เงินอ่านะครับตรงนี้นะครับผม พอนะครับยังไม่พอ ลักษณะตัวเกมจะเป็นอย่างนี้ครับสร้างไปเรื่อยๆเพื่อถ้ามันครบเนี่ยเราจะผ่านจากเกาะนี้ไปนะครับผม เพื่อไปในด่านต่อไปนะครับผม จะกดให้ผ่านให้ดูนะครับ วนเงินเขาต่อครับ มีปนได้ครบหมดเลยนะครับสามอันนะครับผม แล้วกดคูณคูณยี่สิบด้วยนะครับโอ้โห อ่าผ่านแล้วครับผม นี่ครับไปสู่เกาะที่หกสิบหกนะครับผม พอเราผ่านนะครับแล้วเขาก็จะให้สปรินต์เรามาด้วยนะครับผม ก็ได้เปิดหีบด้วยครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม เงินผมรวยมากเลยนะครับ ไปซื้อหีบดีกว่าครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ครับผมมีอะไรบ้างนะครับผม มีมีน้อยอยู่เลยครับ มีถึงต้นถั่วแล้วนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมากดไล่ให้ดูนะว่า มีอะไรบ้างนะครับ กด ขอการ์ดกันได้ด้วยนะครับผม ยังไม่มีสองใบเนี้ยกดขอได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาเจาะในเรื่องการ์ดกันนะครับผม ซื้อต่อดีกว่าครับผมรวยมากครับผม พอครับ ได้โจมตีนะครับผม อืมเราก็กดดูว่า เราจะ เลือกเพื่อนที่เราหมั่นไส้ได้นะครับผม นี่ผมหมั่นไส้ทีมนะครับผมเพื่อนผมเองนะฮะ อืมเขามีโล่นะครับผม อ่านะครับผม สี่สิบล้าน โอเคครบแล้วที่สร้าง โอ้รอบหน้าเขาให้พันสปรินต์เลยนะครับผม อืมเสียดายครับไม่ได้ กอง โอ้ยเนาะ ถ้าเราลดเนี่ยเราก็ ถ้าเราลดนะเขาก็จะมาบวกเป็นคะแนนสปรินต์ให้เรานะครับ ขอ เขาจะสุ่มให้เราหรือว่ากดแก้แค้นก็ได้นะครับ สุ่มไป แล้วคนเก่าเอ้าสังงั้น ตีได้ด้วย ถ้าเราโจมตีเขาสำเร็จเนี่ยหมู่บ้านเขาก็จะลดเกรดลงไปขั้นหนึ่งนะครับ ค่าสปรินต์เราหมด มากดดูตรงนี้ได้นะครับ ขอสปรินต์จากเพื่อนๆได้นะครับ แต่ตอนนี้ผม ผมสปรินต์ล้นแล้วครับผมเลยขอไม่ได้นะครับ หรือว่าขอเงินจากเพื่อนนะครับ จะได้นิดหน่อยนะครับ นี่ได้หีบครับ อืม เยี่ยม ตัวใหม่ โอเคครับเพื่อนๆเราจบคลิปแค่นี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปังจิคุงให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย